เรื่องเมื่อฉันทำเล็บปลอมใส่เอง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้ว ลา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 ดูทีวีเล่นดีกว่า อุ้ยคลิปนี้น่าทำมากเลย เป็นเล็บปลอมด้วย ว้าวว้าวว้าว น่าทำมากเลย พอเห็นเขาทำเล็บปลอมแล้ว อยากทำมากเลยอ่ะ งั้นไปทำบ้างดีกว่า อุปกรณ์เขาใช้อะไรบ้างเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาใช้กระดาษ
เป็นประจำหลังจากจบด้วยในที่นี้
เทปเป็นไก
ตรงนี้ครับ
โอเค
ความภาพ
ตอนนี้ขอปีนขึ้นเก้าอี้ก่อน
เฟซบุ๊กวันนี้เราจะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลต่างประเทศนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมที่เป็นแชมป์จากฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุด
ไม่คันหัว โอเคเตรียมกระดาษเตรียมกระดาษ นี่ แต่ฉันไม่อยากระบายสีอ่ะ ฉัน เตรียมกระดาษเสร็จ
มีโอกาสจะ
เทป
ตัวนักเตะใหม่ครับที่
สมมติอันไหนเป็นเทปดี
ก็คือเจเรมี่โดกูครับที่เป็นปีกดาวรุ่งจากแรนส์นะครับค่าตัวเหมาะ
นี่ใช้กาวไปก่อน เพราะมันก็มีแบบ
5
เล็บ
54 ล้านปอนด์นะครับ
ปลอม paper
2,450 ล้านบาทนะครับ
แล้วก็ใช้อะไรอีกนะ
ส่งทัพใหม่
เป็นไกลนี่ไง
นี้ครับ
อุ้ย
โดยเชเรมี่โดกูนี่เป็นปีกขวาทีมชาติเบลเยียมครับเข้ามา
ผิดด้าน เมื่อกี้ใช้มือผิดด้าน อุ้ย ได้เลยนะ วันนี้มีแค่หนึ่งนิ้วที่ใช้ได้
ของริยาดมาเรสเพราะว่ามาเรสย้ายไปอยู่กับอัลอาลีสโมสรใน
อย่า เริ่มทำกันเลย
โปรลีกแล้ว และโดกูก็จะเป็นนักเตะใหม่วัย 13 ของทีมโรเลฟ้าต่อจากมาเตโอโควาซิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียที่ย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์
ทำ ทำจิกระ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 
และอีกคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาหมาดๆก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ก็คือยอสโก กอร์ดิโอครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติ
กีไตยอนี่
ที่ย้ายมาจาก ใน สโมสรในเยอรมันด้วยค่าตัว 71 ล้านปอนด์
กีคือที่ใจ
สำหรับเจเรมี่โดกูปีกความเร็วสูงในวัย 21 ปีเวลานี้
คือผ้าอะไรกันก้อนกัน
ย้ายจากอันเดอร์เลชของเบลเยียมไปอยู่กับแรนส์ใน
ก้อนก้อน
ลีกถ้วยน้ำหอมเมื่อปี
ก้อน
2020 ครับลงเล่นให้กับแรนส์ไปทั้งหมด 92 นัด
ก้อนกันก้อนก้อนกันก้อนก้อนกันก้อน
ทำไป 12 ประตู โดยการย้ายเข้ามาของโดกูน่าจะทำให้โอกาสในการลงสนามของดาวรุ่งอย่างโคพาเมอร์ที่ถือว่าทำผลงานได้ดีในช่วง
ก้อนก้อนก้อน อ้ายเล็บตก
ต้นฤดูกาล
หุยผู้สาทำเสร็จหนึ่งอันแล้ว
ทำให้ประตูให้กับแมนซิตี้
เล็บยังจะมาตก
ชิงโลกการกุศล
ตก ตกนะตก
แล้วก็
ตกอีก
ฟีฟ่าซุปเปอร์คัพ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บก่อน
แต่แน่นอนครับว่าโอกาสของโคพาเมอร์พอมีโดกูเข้ามามีคนก็มีสิทธิ์จะลดน้อยลง
<gasps> นี่ชอบ
และก็ทำให้เขาอาจจะต้องย้ายออกจากทีมเอติฮัดสเตเดียมในช่วงที่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้มาหมาดๆด้วยนะครับคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าแม้ว่าโคพาเมอร์จะทำผลงานได้ดีแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
มาแล้วก็ทากาวจุดจุด เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ของโคพาเมอร์เนี่ยจะยังมีผลงานที่และก็ตอนนี้
ตัดไปตอนที่ทำเสร็จหมดปิ้ว
อาจจะ อื่นมี
เสร็จหมดแล้วว้าวสวยมากๆเลย
ส่วนอีกข่าวที่น่าจะแน่นอนแล้วนอกเหนือจากทางด้านพาเมอร์ที่ยังไม่มีอะไรแน่นอนนั่นก็คืออันเดรบาคอฟครับ
นี่เดี๋ยวฉันจะทำเสียงให้ดูนะ เดี๋ยวขอเอาไมค์มาก่อน เดี๋ยวฉันน่ะ รู้สึกอยากไลฟ์ขึ้นมาเลยอะ
ที่ทางทีมชาติสเปนเตรียมจะย้ายไปรับใช้ในซาอุดิ
ไลฟ์แบบเสียงแบบ เสียงแบบฟินมาก
คนเลยครับเตรียมจะย้ายไปกับอานัสเซอร์ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรอาร์นาเซอร์นี่ก็คือสโมสรที่ตอนนี้มีทั้งคริสเตียโนโรนัลโดมีซาดิโอมาเน่มีมาโก้
นี่มาทุกคนเดี๋ยวฉัน จะทำใส่อันนี้ให้นะ
ประสานงานกันอยู่
อะไรเนี่ย
อีกคนหนึ่งก็เป็นยองกอนซาโลครับฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสก็ใกล้จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแต่สัญญาตัวครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านแมนซิตี้ก็ปล่อยเกมกอนซาโลให้ไป
โอเคฟังนะ เขาใส่ให้ครบถึงนิ้วแป๊บ ค่อยถอด ใส่ละ
ไปแล้วนะครับเขาเป็นผู้จัดการทีมได้
ลำโพงอยู่นี่ใช่ไหม
ลีกสูง
ได้ยินไหมจ๊ะ
ประเทศก็คือได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ของอังกฤษและก็แชมป์ลีกของเยอรมันฤดูกาลที่แล้วนะครับสำหรับเกมโลก และเมื่อสักครู่พูดถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตัวใหญ่ของแมนซิตี้ไปแล้วนะครับก็ต้องมาพูดถึงตัวเขาเป็นพิเศษหน่อยนะครับกุนซือชาวสเปนจะพลาดการแข่งขันเกม
นี่เดี๋ยวทำหัวใจให้ดูว้าย
ข้างสนาม
เล็บ <laughs> เล็บหลุด
หลังจากที่
เล็บหลุดแป๊บนึงนะขอดาวไปเก็บก่อนขอลงไปเก็บก่อน
ที่เรื้อรังของตัวเองเพราะว่าเป็นเพราะว่าเวลาอยู่ข้างสนามนี่ก็คือ
อย่า ฮ่าฮ่าฮ่าเล็บหลุดโอ้ยตลกมากเลย
ตะโกนตะเพ่งตัวเองตลอดหรือเปล่านะครับก็ชวนหลังปากเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ
ได้เมื่อได้เวลา
เก็บมาแล้ว
แมนซิตี้เปิดเผยผ่านเว็บไซต์ของ
ใส่ใส่ใส่ หลุดอีกแล้ว
เป๊ปได้มีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงตั้งแต่เมื่อนัดที่แล้วครับ
นี่เดี๋ยวเราจะถอดเล็บทุกเล็บ แล้วก็ใส่ให้ดูนะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้น
หล่นอีกแล้วดีงามพระรามแปดศรีราชาเลยเนาะ
หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ
เว้ย
ที่เป๊ปไม่อยู่เนี่ยทิ้งทวนมาทีเดียวที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการของแมนซิตี้จะทำหน้า
มาใส่ใส่ใส่
ที่การแทนเป๊ป
นี่นะวิธีใส่ก็อย่างนี้เลย
ที่จะ
<laughs> มาโมมีมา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 
ไป
เดี๋ยวจะใส่ด้านขวาก่อนนะ
น่าจะเป็นงาน
นิ้วโป้ง
เพราะว่าเชื่อเป็นเขา
นิ้วชี้
แล้ว2นัดรวดจากการออกรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่
นิ้วกลาง
และ
นิ้วนาง
ก็จะเป็นเกมที่
นิ้วก้อย
แมนซิตี้จะเปิดบ้านพบกับฟูแล่ม
ได้ยินเสียงไหม
ครับ ยังอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเอาขน
ที่ความเคลื่อนไหว
เดี๋ยวจะทำขนตาให้ดูนะ
ผลงานความสำเร็จ
มีเสียงคือเพนฟินมาก
เยอะนะครับนั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์
เดี๋ยวนะเล็บหลุด
ออกมาเปิดเผยว่าเมสันเมาท์มิดฟิลด์ตัวรุก
หลุดบ่อยมากแม่
ที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด
มาเดี๋ยวเราจะใส่อีกข้างให้ดูนะ
ปรีซีซั่นแต่ละนัดรวมถึง2นัดแรกในการออกรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ ยังไม่มีแฟนแมน
ว้าย
เห็นว่าเมสันเมาท์โชว์ฟอร์มได้ดี
มาอันแรกนิ้วโป้งก็จะหลุดแหละ
นอกจากจะยังโชว์ฟอร์มให้กับแมนยูไนเต็ดปีศาจของเขาไม่ออกแล้วยังมีข่าวล่าสุดว่าเมาท์เนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แมนยูไนเต็ดแพ้สเปอร์อย่างหมดลูก0-2เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและตัวเขา
อันนี้กลาง โอ้โหอันนี้ด้วย แบบมาก หาไม่เจอเอาเจอแล้ว
ท้ายของเกมนั้นข่าวบอกว่าเมาท์น่าจะต้องพักถึงช่วง
ผิดอันปะเนี่ย
ทำให้เมาท์จะพลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้กับแมนยูไนเต็ด2นัดคือเกมที่จะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้และอีกเกมอาร์เซนอลเป็นเกมที่ต้องออกไปเยือน
ว้ายใส่นิ้วก้อยไม่ได้
วันอังคารที่จะ15และก็แน่นอนครับว่าเมาท์ก็
ทุรักทุเลมากค่ะ
ว่า
เสร็จแล้วครบ5 นิ้วแล้ว นี่คือแบบ ใช้กดอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ยต้องเอาอะไรที่พลาสติกมาติดไว้ถึงจะกดได้ นี่แบบ เล็บยาวมากแม่ <laughs> ว้ายหล่นอีกแล้ว <laughs> หูหล่นทุกชาติเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวหนูขอถอดนิ้วกลางด้านซ้ายก่อนเพราะมันจะได้แบบเล่นได้
ที่ใบแดงที่แม็คอลิสเตอร์ได้รับในเกมที่ชนะฮอนดูรัสครับถูกยกเลิกครับเพราะว่า
หนูกลับขึ้นมาแล้ว
ยื่นเรื่องขออุทธรณ์ไปนะครับทาง FA ก็คือสมาคมฟุตบอลอังกฤษยืนยันว่าโทษแบน3นัดของแม็คอลิสเตอร์ถูกยกเลิกแล้ว
อุ้ย มา เสร็จแล้ว
ใบแดงที่ได้รับนั้น
รู้สึกว่าตัวเอง
พูดง่ายๆก็คือว่า
สวย
เขาถูก
ว้าว
จาก
ล่าสุดเต้นแล้วนะ
ประเทศมาที่
เต้นแล้วนะ
กันบ้างนะครับโค้ชหรั่งราศี
มีมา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 มีมามามามีมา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 มีมามามามีมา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  มีมามามามีมามามามีมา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  มีโอ้ยมานั่งชมนะตัวเองซิลซิลอุ้ยในนี้เขาก็ทำเหรอเนี่ย
โค้ชที่
โห เสียงคือฟินมากคือเขาแบบแกะกล่องสุ่มได้ไงเรามันเลยฟิน แล้วเราเปิดทุกอย่างเลยก็ไม่ได้นะ
ไทยเราแล้วก็มีเวียดนาม
ปิดปิดปิดโอเค โอ้ยเขามีกล่องสุ่มแกะด้วยทำไมเราไม่มี
พบกับอินโดนีเซียโค้ชหรั่งบอกว่า
งั้นทำดีกว่า
ครับและจะพยายาม
ก่อนแรกเราจะใส่อะไรไปดีอะหาของน่ารักน่ารักใส่กัน ครีมอันนี้
แม้เราจะไม่สู่ทีมแต่
แล้วก็อะไรอีกดีไปดูไปดูไปดู
ร้อย ไทย
อะไรดีอ่ะตุ๊กตานี้ดีกว่า
เจอกันในนัดชิงเหรียญทองฟุตบอลชาย
แล้วก็อัพ TikTok
ถึงความคงที่
ไปเลย
อินโดนีเซีย
อัด TikTok
ฝ่ายชนะ เอาที่
แล้วก็
ใบแดง
เดินไปเรื่อยๆเลยลง
นะครับ
จะไปก่อนนี้
5-2ในเกมที่
แล้วก็เราต้องมาทำการแบบ ตัวแม่อะ
เกมนั้นเราก็ทดสอบได้นะครับในช่วงทดเวลาเนี่ยเราเสมอได้อย่าง ในคน
มา
ดีนะครับเสมอเป็น2-2 ได้
แล้วก็ถ่าย
น่าจะลุ้นชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษต่อเวลาพิเศษกลายเป็นเปิดเรื่องเปิด
นี่ไงเล็บตัวแม่เห็นมือไหม
ใบแดงไล่จากสภากลางลูก
เต็มไปด้วยเล็บตัวแม่เลยนะ
ครั้งนี้ทั้งสองทีมนะครับเปิดแกน
ให้ชมรูปแป๊บหนึ่ง
ไทยเราก็มั่นใจว่าจะล้างแค้นชนะอินโดนีเซียได้โปรแกรมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับคู่แรกตอน 4 โมงเย็น
มาแล้
มาเลเซียจะพบกับเวียดนามในขณะที่ทีมไทยจะพบอินโดนีเซียในเวลา
ว เสร็จแล้ว ฉันก็ต้อง
ที่สนามกีฬากลาง ไทยระยองอาภาค
ใส่การ์ดไปแล้วเว้ย เมื่อกี้เพิ่งถ่ายรูปมาพอใส่ไม่เอาใส่ไม่ได้อีก ทิ้งเลย ใส่ไม่ได้ทิ้งเลย
ส่วนความเคลื่อนไหวหลังเกม AFC Champions League รอบเพลย์ออฟครับที่ BG ปทุมยูไนเต็ดโชว์ผลงานยอดเยี่ยมครับบุกไปชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC 3-2 ทำให้ทัพนักเตะเดอะแรบบิทครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบ8กลุ่มของ AFC Champions League ได้โค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ผู้อำนวยการของ
อย่าใส่อะไรไปดี
บอกว่าเกมนี้เราให้อีกอร์เซเบโย
ใส่อะไรอีกด
ของหน้าตำแหน่งีปีกขวาได้เล่นตำแหน่งที่เขาถนัดจนสามารถเปิดฟอร์มทำ
นี่ฉันมีอะไรจะอวดด้วยแหละคือแบบฉันได้รางวัลที่หนึ่งตั้งแต่หลายปีที่แล้ว
พร้อม
แล้วคือแบบแม่ฉันแบบ <gasps> เก่งมากเลยลูก
กันนั้นนะครับ บอกว่าขอบคุณแฟนบอลที่สนับสนุนในสนาม
วันหลังทำไม่ได้อย่างนี้ จะหล่นอีกแล้ว
เล่นที่เซี่ยงไฮ้
เล็บหนูมันหล่นตลอดเลย
ทาง บีจีปทุมเนี่ยบอกว่าอาจจะไม่เยอะมากแต่เขารักมากครับเชียร์ดังมากช่วยให้บีจี
ป๊อปอิทไฟฟ้าด้วย
คว้าชัยชนะทะลุเข้ารอบ8กลุ่มได้
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเล็บอะ
สำเร็จ ในขณะที่อีกทีมหนึ่งของไทยลีกครับลงสนามในวันนี้เช่นกันนะครับการท่าเรืออกหักครับเพราะว่าบุกไปแพ้
ขอทำกล่องสุ่มให้เสร็จก่อน นี่แล้วก็ ใบแบบ เล็บปลอมใช่ไหมไปหยิบก่อน
เจ้อเจียง
นี่มาโมโมนี่ไงได้แล้ว ใส่ไป
ครับ การวอลเลย์บอลไปดูผลงานใน
Let's go
หลายๆชนิดกีฬาของ
อ่ะ
กันบ้างครับเริ่มกันที่แบดมินตันชิงแชมป์โลก
ไง
2023 ครับแข่งกันที่ประเทศเดนมาร์กครับคู่ที่จบไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาของบ้านเราครับ
แป๊บนึงนะ ขอไปเก็บเล็บแป๊บ
คู่ผสมในรอบ 32 คู่สุดท้ายเอ็มสุพัฒน์จอมกอบกับคุณเจมส์สุพิศราเพียวสามพรานชนะคู่จากมาเลเซีย 2 เกมรวด 21-15 และ
ไปเก็บเล็บแป๊บนึงนะจ๊ะ
ขณะที่คู่ของบาสกับปอป้อเบญจพลโตวรานุเคราะห์กับทัศวีแต้รัตนชัยชนะคู่จากฮ่องกงได้สบายๆ 2 เกมรวดเช่นกันครับ 21-13 และ 21-14 มาดูทางฝั่งหญิงเดี่ยวกันบ้างครับเป็นรอบ 32 คนแข่งเมื่อคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยเราเมรัชนกอินทนนท์ได้บายในรอบแรกก็เอาชนะเวิร์กชิสู่จากไต้หวันตามคาด 2 เกมรวดก็ได้คนเดียวแต่2เกมนะครับ
มาเริ่มอ่านเลย
21-19 และ 2 เกม
1 2 3
รอบสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
เมก็จะพบกับโนโซมิโอคุฮาระ
วันนี้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องถ่ายแบบให้เอาสิ
จากญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เช่นเดียวกับคุณวิทิตาครับในประเภทชายเดี่ยวรอบ
เราก็จะไป
32 คน
รับ
อยู่เจวุฒิเอาชนะอีกอร์เซเบโยจากบราซิล 2 เกมรวดรอบ
กล่องสุ่มกันค่ะกล่องสุ่มเล็บปลอมนะคะ
16 คนจะพบกับมาเทียสโรจาก
ไปกันเลยค่ะ
แต่ที่ผ่านเข้ารอบก็คือ
เดินเดินเดิน นี่ไง
ขวัญเจริญที่แพ้
นี่ไง
หลือ
ได้กล่องแล้วชอบมากๆเลยค่ะ มานะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่วอลเลย์บอลหญิงครับ
นี่ว้าว
ไม่เคย
กล่องแรกมาก็คือของแถมเต็มกล่องค่ะ
พลาดท่าจากการท่าเรือ นัดที่ 2 ในกลุ่
ว้าวว้าวว้าว ได้กระถางดอกต้นไม้นะคะ ว้าวอันที่สองก็ได้บ้านค่ะของแถมเป็นกล่องจริงๆนะคะเนี่ย อันที่สามก็ได้ตุ๊กตาค่ะ ได้ครีมด้วยนะเจ้าเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะคะหูนุ่มเนียนใสมากเลยค่ะ คงไม่เจอเล็บแล้วเลย เนี่ยเจอแต่ของแถมนี่ได้ pop it ไฟฟ้ามาด้วยกดกดกด เอ้ยสนุกเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ไงเราได้เล็บปลอมมาแล้วหูคือแบบละมุนมาก เอ้ย อุ้ยเข้าปาก เล็บปลอมเข้าปากค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เย้อัดคลิป อ้าย เล็บตกอีกแล้ว จะร้องไห้ เดี๋ยวไปกัน โรบับลาปีศาจลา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 ปีศาจก็ได้กดบุกปะ ใช่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วย นะ คะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมะบ๊ายบาย
ที่ตอนนี้ ที่สวิตเซอร์แลนด์และ